แผ่นะครับหลวงตาแผ่ยังไงครับต้องสวดบทสัพเพไหมหรือว่า
ไม่ต้องก็ได้ท่าน หลวงพ่อท่านอธิบายตอนแรก เวลาเองแผ่นะเองนึกถึงข้าก่อนท่านบอก
ครับ
เมื่อก่อนยังไม่ได้สวดจักรพรรดิไง ให้นึกถึงข้าเป็นหลัก เพราะเองนึกถึงข้าบารมีข้าก็มาที่เองละ
ครับ
แล้วก็บารมีเองนิดหน่อยนะไปตามเป้าหมายไม่ใช่บารมีเองหรอกท่านบอก ถ้ามันในโลกเนี้ย ถ้าเองปรารถนาดีกับสรรพสัตว์วิญญาณทั้งหลายที่ทางตาหูจมูกลิ้นกายนะ ขอบารมีอธิษฐานขอบารมี พระพุทธเจ้าองค์แรก องค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า
ครับ
พระปัจเจกพระโพธิสัตว์ทุกองค์เทพพรหมทุกชั้น ผ่านรูปนามทั้งหมดไปหาท่านแผ่ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
แผ่บ่อยๆ แผ่นานเข้านานเข้าเวลาเราแผ่จะมีความรู้สึก
อืมไม่ต้องนึกแล้ว
ใช่
ครับ
มันมีความรู้สึก แล้วในอนาคตเราไปไหนนะ เราจะแผ่อัตโนมัตินะทุก
เห็น